ฝนตกคืน เย็นเย็น ใบไม้กองมันถืกน้ำฝน ต้นหนานเสาเวย เป็นสมุนไพร ต้านโรคเบาหวาน รักษาแผล มีดปาด เป็นแผลนี่เอาขยี้ขยี้ใส่ มาแปะ เลือดมันจะหยุด หยุดไหลเลย แผลก็จะดี โอ้ย บรรยากาศดีคัก